คือประชาธิปไตยหรือไม่เดี๋ยวกลับมาครับ
ขณะนี้สงครามความรุนแรงและความขัดแย้งกำลังเกิดขึ้นทั่วโลก ใน1 ชั่วโมง คุณและครอบครัวถูกบังคับให้หนีออกจากบ้าน ใน2 ชั่วโมง คุณสูญเสียทุกอย่าง และใน1 นาทีนี้ คุณช่วยชีวิตคนได้ และเราต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน รีฮาต้องการคุณ ความรุนแรงและความกลัว บังคับให้เธอต้องหนีจากบ้าน โจรามรอดชีวิตจากกระสุนปืนและระเบิด แต่ฝันร้ายไม่เคยจบลง เมื่อผู้คนหมดหนทางจนต้องลี้ภัย UNHCR เร่งมอบความคุ้มครอง เรามอบน้ำดื่มสะอาด อาหาร การรักษาพยาบาล ที่พักพิงที่ปลอดภัย นี่คือเหตุผล ที่เรากำลังขอความช่วยเหลือจากคุณ โปรดช่วยชีวิตเด็กผู้ลี้ภัยตอนนี้ พิมพ์ U1 ส่งมาที่ 4141099 4141099 เพื่อบริจาค 99 บาทผ่าน SMS ถึง 31 ธันวาคมนี้ บริจาคตอนนี้เพื่อช่วยคุ้มครองพวกเขาจากสงครามที่โหดร้าย
หยุด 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 หยุดใช้ หยุดปลูก หยุดเคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค จะมีโทษตามกฎหมาย
อ๋อ
ไม่ซื้อ ไม่ใช้
ไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นโรค
เยี่ยมเลยครับ หากพบเห็นมันสำปะหลังแสดงอาการเป็นโรค ให้แจ้งสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านทันที
โครงการหนึ่งใจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในมูลนิธิ Miracle of Life จัดสร้างเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นประธานพร พร้อมสลักนามสกุลของคุณเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่วงตระกูล สนใจร่วมบริจาคสั่งจองได้ที่ Line แอดประธานพร
มาแล้วสหพัฒน์แอดมิชชั่นครั้งที่ 23 การติวระดับประเทศแบบ New Normal ติวฟรีแบบใหม่อยู่ไหนก็ติวได้ จัดเต็มทุกเสาร์รีบสมัครด่วนๆเริ่ม 12 กันยายน ถึง 17 ตุลาคมนี้ พบติวเตอร์ชั้นนำระดับประเทศ ติวออนไลน์เข้มข้น 9 วิชา เรียนสนุกถามตอบสนิทใกล้ชิดแบบสดๆ แนะแนวอาชีพ และ quiz ค้นหาตัวตน ติวครบได้ใบ cert แนบลง portfolio ได้เลย สหพัฒน์แอดมิชชั่นติวฟรีแบบใหม่อยู่ไหนก็ติวได้ จัดเต็มทุกเสาร์เริ่ม 12 กันยายนนี้ สมัครเลย
หยุด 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 หยุดใช้ หยุดปลูก หยุดเคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค จะมีโทษตามกฎหมาย
อ๋อ
ไม่ซื้อ ไม่ใช้
ไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นโรค
เยี่ยมเลยครับ หากพบเห็นมันสำปะหลังแสดงอาการเป็นโรค ให้แจ้งสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านทันที
กางเกงขาสั้นชายแอโร่กางเกงขาสั้นที่ออกแบบมาเพื่อคุณ ใส่สบาย ใส่ง่าย ใส่ได้ทุกวัน กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ที่นี่ที่เดียว กางเกงขาสั้นชายแอโร่ปกติ 1 ตัว ราคา 490 บาท วันนี้ซื้อ 1 เซต 3 ตัว 3 สี แถมฟรีทันทีอีก 2 ตัว รวมทั้งหมด 5 ตัว จากราคาปกติ 2,450 บาท วันนี้ลดเหลือเพียง 1,390 บาทเท่านั้น ใส่สบาย คลายร้อน ด้วยกางเกงขาสั้นแอโร่แบรนด์ชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ผลิตจากเนื้อผ้า cotton 100%ระบายอากาศได้ดี ตัดเย็บละเอียดประณีตทุกฝีเข็ม พิเศษสุดด้วยการเย็บป้ายล็อกเชือกด้านหลัง เชือกไม่หลุดขณะสวมใส่ เอวยางยืดคุณภาพสูง ยืดได้มากถึง 6 นิ้ว อายุการใช้งานยาวนาน เพิ่มความใส่ใจ เย็บยางยืดและเนื้อผ้าเข้าไว้ด้วยกัน ยางยืดไม่ม้วนขณะสวมใส่ เชือกยาว 10.5 นิ้ว ซ่อนเก็บด้านใน เรียบร้อย สวยงาม กระเป๋ากางเกงลึกตัดเย็บอย่างดี 2 ชั้น ใส่สัมภาระได้อย่างสบายใจ มาด้วยกัน 3 ไซส์ 3 ขนาด ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL รองรับทุกรูปร่าง สร้างสไตล์ให้ไปกับคุณได้ทุกกิจกรรม โปรโมชั่นพิเศษสุดที่นี่ที่เดียว กางเกงขาสั้นชายแอโร่ปกติ 1 ตัว ราคา 490 บาท วันนี้ซื้อ 1 เซต 3 ตัว 3 สี แถมฟรีทันทีอีก 2 ตัว รวมทั้งหมด 5 ตัว จากราคาปกติ 2,450 บาท วันนี้ลดเหลือเพียง 1,390 บาทเท่านั้น Happy Shopping ความสุขสั่งได้ โทรมาได้เลยที่เบอร์ 02-113-2222 หรือสะดวกสบายช็อปผ่านไลน์ได้ที่ @happy_shopping และติดตาม Facebook Fanpage ที่ Happy Shopping to You หรือทางเว็บไซต์ที่ www.happyshoppingtoyou.com ครับ
หยุด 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 หยุดใช้ หยุดปลูก หยุดเคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค จะมีโทษตามกฎหมาย
อ๋อ
ไม่ซื้อ ไม่ใช้
ไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นโรค
เยี่ยมเลยครับ หากพบเห็นมันสำปะหลังแสดงอาการเป็นโรค ให้แจ้งสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านทันที
สนับสนุนโดยโซโล กุญแจและเครื่องมือสารพัดช่าง ยาน้ำบรรเทาอาการเนื่องจากหวัดสำหรับเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บจากอุ้ยอันโอสถ หาซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วประเทศ